อาณาปานสติสมาธิเป็นเหตุให้รอบรู้ซึ่งทางไกลภิกขุทั้งหลายอาณาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความรอบรู้ซึ่งทางไกลภิกขุทั้งหลายอาณาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วอย่างไรเล่าจึงเป็นไปเพื่อ ความรอบรู้ซึ่งทางไกลพิกุทั้งหลายในกรณีนี้พิกุไปแล้วสู่ป่าหรือคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกห <net> well ัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก